นะครับพี่น้อง FC นี่ก็มีเนี่ยพี่น้องส้มตำไม่มีผักเลย มีผักใบชะพูนิดหนึ่งต้นหอมมีแตงกวาพี่น้องมีแค่เนี้ย ไม่มีอะไรกินเลยพี่น้องแล้วก็ทอดหมูนี่ ไม่มีข้าวเหนียวพี่น้องกินข้าวเจ้ากินข้าวไรเบอรี่เนี่ยพี่น้องมาเด้ออยู่ประเทศต่างประเทศทานข้าวด้วยกันค่ะพี่น้อง มีแต่เสียงอีกแล้วนะคะพี่น้อง เสร็จแล้วเก็บของเลยพี่น้องเต็มเลย ยินแต่เสียงนะครับพี่น้องมาเด้อ ผักเขาก็ไม่มีมีแค่นี้แหละพี่น้อง เรียงกัน กินส้มตำพี่น้องแล้วก็มีหมูทอดนี่ หมูเขาจะออกแบบว่าสีเข้มๆนะพี่น้องเป็นสีนี้นะ นี่ มาเด้อมาเด้อ ชิมส้มตำนะพี่น้อง มะนาวไม่มีใส่ตะลิงปิงซะเลยพี่น้อง ตะลิงปิงใส่มันก็เหมือนมะนาวเนาะตะลิงปิงยิ่งเปรี้ยวนะพี่น้องนะ พี่น้องดูใกล้ นี่ครับพี่น้องตำใส่ตะลิงปิง ผักมีแค่นี้เลยพี่น้อง แล้วก็นี่หมูทอด ข้าวไรเบอรี่ ตำเองพี่น้อง ชอบมาก ผักใบชะพูเก็บหลังบ้าน ตะลิงปิงพี่น้องนี่ ปิงเหมือนมะนาวนะพี่น้องน้ำเปรี้ยว มีอะไรก็กินนะพี่น้องเนาะ ต้นหอมด้วยพี่น้องเนี่ยไม่มีผักค้นจากตู้เย็นมากิน ใส่มะเขือเทศตั้งหลายลูก ขออภัยด้วยพี่น้องใช้มือนะหมูชิ้นใหญ่ หมูทอด ใช้มือเลยพี่น้อง ทานไว้กันเหนียวหนึบๆนะข้าวหอม ส้มตำแซ่บมากนะพี่น้อง มะเขือเทศ ใช้มือแล้วพี่น้องไอ้แซ่บๆ ผักเชือพู เก็บหลังบ้าน ตำใส่ตะลิงปิงแซ่บอยู่ได้พี่น้องลองตำดูเด้อไม่มีมะนาว ไม่ได้ไปข้างนอก มะละกอซื้อมาเองเมื่อวานนี้พี่น้อง หมู ข้าวเหนียวยิ่งอร่อยนะพี่น้องเนาะ ไปข้างนอกซื้อข้าวเหนียวมา อันนี้ข้าวกันนี่พี่น้องนี่ อันเป็นคลิปสั้นนะพี่น้อง ไม่ได้คลิปยาวอันนี้ แซ่บมากเลยพี่น้อง เป็นคลิปสั้นจะขออนุญาตไปทานข้าวก่อนนะพี่น้องจะลาพี่น้องแล้วเด้อ ฝากพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกด subscribe กดกระดิ่งติดตามไปด้วยนะครับพี่น้องอยู่ในประเทศต่างประเทศนะคะ เดินทางไปไหนขอให้ปลอดภัยอันตรายทั้งปวงนะคะพี่น้อง ทำมาค้าขายขอเจริญรุ่งเรืองสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยทุกคนนะคะ พี่น้องขอลาไปก่อนนะคะ วันนี้จะเป็นคลิปสั้นนะคะ พี่น้อง ขออนุญาตไปทานข้าวก่อนเด้อพี่น้องเด้อกินส้มตำนี่พี่น้องเด้อ ส้มตำแซ่บๆเด้อพี่น้องบ๊ายบายไปแล้ว